กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วสำหรับแม่ค้าออนไลน์อันดับหนึ่งของประเทศไทยพิมรี่พายขายทุกอย่าง เมื่อล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปและมีการแท็กไปหาพิมรี่พาย ซึ่งได้อ้างว่ามีการสั่งซื้อปลาทูจากพิมรี่พาย แต่สินค้าที่ได้นั้นกลับเละและเน่าเสียกลิ่นเหม็นทะลุถุงพัสดุออกมาเลยทีเดียว เพราะมีข้อความระบุว่าปลาทูพิมรี่พายสั่งมาทั้งเละและมีกลิ่นเน่าทะลุถุงเลยจ้า #ปลาทู #พิมรี่พาย #พิมรี่พายขายทุกอย่าง โทรไปแจ้งลูกน้องนางบอกจะเคลมให้ลุ้นกันจ้า ตอนนี้กลิ่นเน่าปลาทูยังติดจมูกอยู่เลยกลัว ซึ่งตอนนี้เจ้าของโพสต์ก็ได้ทำการติดต่อไปทางโทรศัพท์เพื่อติดต่อที่จะเคลมสินค้าแล้ว แต่ยังไม่ทราบถึงผลของเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยสำหรับพิมรี่พายก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นดราม่าอยู่หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นดราม่ากรณีขายกล่องสุ่มในรายการตักใจดี 500 บาท ดราม่าแซะแจ็คสันหวังในศึกแดงเดือดแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลและก็ยังมีอีกหลาย ๆ ประเด็น ทางนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าปัญหาจากสินค้าของพิมรี่พายที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ในครั้งนี้เจ้าตัวจะออกมาชี้แจงกันว่าอย่างไรต่อไปค่ะ